สวัสดีพี่น้องอากาศร้อนๆครับผมมื้อนี้หนึ่งพัดลมสองคนละโตพี่น้องเพดานบ่ได้เปิดครับผมแม่เพว่ามึงหยังน้อแม่น้องเนเน่เฮ็ดหยังค่ะแม่น้องเนเน่สวัสดีนะคะบ่ได้ยินมันยายแดงอยู่สวัสดีนะคะแม่น้องเนเน่ฮ้อนบ่ค่ะ
ฮ้อนล้างถ้วยหัวแต่แล้ว
ล้างถ้วยห้องกันแล้วได้หยังมากินนะคะวันนี้
บ่มีหยังแต่บักส้ม
ผักส้มกับมาม่าตะหน่อยกับซุปเห็ดกระด้างมากินซุปเห็ดกระด้างกับแพรว่าได้พี่น้องเด้อนี่แม่น้องเนเน่คิดอยากเจอซุปเดี๋ยวไปปรุงใหม่คงสิบ่เอ่อนั่นดอกอืม
ซุปเห็ดกระด้างที่กินกับส้มผักยายเพ
เออสิกินกับส้มผักยาฝางยาคั่นให้นี่กับข้าวเหนียวอืม
ฮ้อนพี่น้องฝนคำบ้านตกบ่
ฝนทางใดล่ะ
โอ้ยฮ้อน
ฮะ
นี่บ่ตก
อยู่ไสเมื่อกี้คือเห็นลมอยู่ค่ะฮะ
ฮ้อนสิกินข้าวอาบน้ำนอนแล้วพี่น้อง
เจ้คือนอนแต่เว็นแต่ค่ะเห็น
จักสิเฮ็ดหยังแล้ว
เห็นนอนแต่ละเที่ยนอนเล่นโทรศัพท์ฮอดสี่ห้าทุ่มพู้นค่ะอย่ามาตั๋วว่าสินอนค่ะ
มีเวียกเนาะพี่น้อง
ฮะ
เวียกบ่มีกินข้าวอาบน้ำนอนเฮ็ดเวียก
เวียกบ่มีบ่ค่ะคือเห็นจดจนมืองออยู่ค่ะฮะ
ปวดหลังปวดเอว
คือเห็นจดออเดอร์จนมืองออยู่ค่ะ
สิแล้วแล้วเลยเด้
โอเคผู้ใดอยากได้เอ่อสินค้าของแม่แพรวาก็ติดต่อมาได้เด้อจ้าเด้อ
ไปไปกินข้าวพี่น้อง
ครับผม
ไปหาจกส้มผักก่อน
จ้าเอาไม่เมืองน้ำแน่เด้อจ้าเด้อไปพี่น้องโอเคขอบบุญขอบคุณหลายๆท้ายคลิปสั้นๆครับผมเมืองสมพักกับแม่แพรวาครับผมเมืองกองก้นกองดากครับผมโอ้สมพักหอใหญ่แท้เสบียงเต็มตู้ครับผมเสบียงเสบียงกับเขากับน้ำสามารถเอ่อ เกิด เกิดสงครามก็สามารถอยู่ได้เป็นเดือนครับผม <laughs> เดี๋ยวแม่แพรว่าเราสิกินข้าวอืม เฮ็ดกับข้าว เราสิมากินกับอันนั้นเพิ่น อืมมึงอ่ะให้มาเบิ่งอันนี้นำกัน มาเบิ่งเนาะเอ้ยมาเบิ่งส้มผักเพิ่นสิจก อืมยายคั้นไว้พอมันเป็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้มันจั่งเก็บได้กินโดนพี่น้อง เนาะ ส้มผักบัว อืมกินกับซุปเห็ดกระด้างเพิ่นนี่เว้ยสุดยอด น้ำลายแตกน้ำลายแตกกินผู้เดียวเพิ่นครับผมแต่หน่อยบ่กินเพราะว่า เอ่อ เพิ่นคิดอยากซุปเห็ดนะนะแต่หน่อยสิกินเอ่อมาม่าครับผมสิกินมื้อนี้สิเป็นคนญี่ปุ่นผสมเกาหลีนิดๆครับผม อ่ะ โอ้ยน้ำมันแห้งบ่
บอกไปเที่ยวออก
ดาริ่ง นี่ตกใส่หัวเด้อ อืม ซิมเบิ่งแหน่ค่ะ ส้มผักส้มผัก ยายคั้นมื้อนั่นล่ะ แล้วลืมเอาใส่ตู้เย็น อืม ส้มพอดี อืม นี่แหละพี่น้องกินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วแพ้ว่า แกซุปเห็ดก็ได้อ่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามเนาะ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวกับแพรว่าเด้อแม่คนงามคนโก
ฮ้อนนะบ่เป็นอันอยู่
อืม คนฮ้อนคนท้องฮ้อนก็เอาใจยากจักหน่อย หน้าตาก็บ่ยิ้มแย้มให้ กล้องจักหน่อย
เสียงล้ม เดี๋ยว ตากล้องจะสิหงายหลังไปพุ่นจักหน่อย
<laughs> ครับผมไปก่อนสวัสดีครับ